Shrek in the Backrooms อ่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Horrors อีกครั้งหนึ่งยังไม่เข็ดไง ตอนนี้คือยังไม่เข็ด รู้สึกอยากดูหนักๆมากกว่านี้ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผี ซึ่งเกี่ยวกับ Backrooms ซึ่งห้องนี้เนี่ยทางมันจะแบบเยอะ ทางมันจะเยอะแยะมากมายนะ แบบเป็นคล้ายๆเขาวงกตอะซึ่งใน Backroom ก็จะมี monster มันไล่กินหัวเรานะทุกคน ซึ่งมันจะมีทางออกอยู่ แต่ถ้าคุณออกไปปุ๊บ คุณก็จะไปสู่เลเวลต่อไป ก็เปลี่ยนรูปแบบห้องไปเรื่อยๆ เปลี่ยน monster ไปเรื่อยๆ เกมนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวรอดจากพี่ Shrek แล้วก็ monster อีกหลายตัวนะครับในเลเวลต่างๆ นานานะครับทุกคน ซึ่งเราก็สามารถเก็บของแล้วก็เอาของมา craft ของได้ทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะดี ของที่เรา craft ก็มีพวกมีปงมีปืนอะไรพวกนี้เอามาฆ่าพวก monster อะไรพวกนี้นะทุกคน เกมมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกแต่น่าจะหลอนพอควรนะทุกคน ไปไปเจอกันในเกมเด็กๆกันไม่ได้ไม่สุดด้วยมาทุกคนเข้ามาในเกมอุ้ย Daily Reward ว่ะทุกคน ยี่สิบห้า บาท อุ้ยมีชุดให้ใส่ด้วยเหรอวะ ชุดน่าจะเป็นชุดเฉพาะห้องของ Backroom นะทุกคน เดี๋ยวโคตรจะเหลท่อ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเลเวลที่กากที่สุดก็คือน่าจะเป็นเลเวลศูนย์นะทุกคน ก็คือห้อง Backroom ตัวที่อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มันลาใน Shrek ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมทุกคน ใช่แหละ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเดือดทุกคน ไปดีกว่าทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ไหน เราก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นอ๋อ เป็น Daily Quest ก็คือเป็น quest ประจำวันนะทุกคน อุ้ย ทุกคนมีล็อกเกอร์ด้วยว่ะ ล็อกเกอร์นี้น่าจะเอาไว้ค้นหาของนะทุกคน เจ๊ พลูโตเนียมวะเฮ้ยเอามาทำไมวะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีกล้วย อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีกระอุ้ยอุ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ยไอ้ลานี่มาอีกแล้วทุกคน ไปแล้วครับ กูไปแล้วครับ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยล่อล่อมึงล่อเอาชิบหายทางตัน จุก กูจุกไง <laughs> ล่อมาหากูเฉย เพื่อน เพื่อน อย่าเพื่อน อย่าทำอย่างนี้เพื่อน เราเดินมามาด้วยกันตั้งนานเพื่อน อย่าทำเฮ้ยทุกคน ตรงนี้เหมือนมี <coughs> ตรงนี้เหมือนมีประตู ปิดกับดัก โอ้โห ว้าว ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่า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 โอ้ย god โอ้ยทุกคน ตรงนี้เหมือนเหมือนมีประตูเปิดได้เลยทุกคน ไม่นะทุกคน ผมโดนลาไล่ กูจะโดนลาฆ่าทุกคน ชิบหายแล้ว มา <laughs> กูลากมาหาเพื่อนเลยละกันอุ้ยตรงนี้มีล็อกเกอร์กันแล้วทุกคน เปิดออกดู โอเค อะไรวะเนี่ย สายไฟ อุ้ย อันนี้เป็นที่ craft ของใช่ไหมโอ้ย มี nuke ด้วยเหรอ เอา nuke มาทำไมวะเนี่ย เอามาบึ้ม Backroom เหรอ หรือไง อุ้ยเฮ้ย ลามันดักว่ะทุกคน อันนั้นแน่ปล่อยละ เพื่อน เพื่อน กดสวิตช์หน่อยเพื่อน สวย ตุ่ม <laughs> ลาระเบิด ขอเปิดห้องด้วยอุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย <laughs> ทุกคน ผมเจอน้อง Shrek แล้วครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเลือดกูเหลือห้าสิบเอ้าเอ้าเลือดเหลือยี่สิบห้ากูโดนอะไรเนี่ยกูโดนรังสีแกมมาเลยหรือเปล่าเหมือนเมื่อกี้เราไปกระตุกหนวดเสือทุกคนไปเปิดมอนมาเฉยอันนี้เหมือนเป็นห้อง safe zone ใช่ไหมเหมือนแบบอิฟไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปไปใหม่เลยประมาณนั้นเฮ้ย free banana gun ว่ะถ้าเราจอยอ๋อถ้าเราไปจอยกลุ่มเขาอะเราเราจะได้ปืนกล้วยทุกคนซึ่งของพวกนี้ก็เป็นของเสียตังค์นั้นเลยนะครับทุกคน กูไม่มีตังค์แล้วอ๋อนี่ใช้เหรียญซื้อของพวกนี้นี่หว่าทุกคนอุ้ยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อะไรใส่โค้ดโอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปตายดีกว่าทุกคนเพราะว่า <laughs> มันอาจมันมันอาจจะดูแย่นะเว้ยแต่เราตายแล้วเลือดเราจะรีไปทุกคนอือหืออุ้ย ว้าวทุกคน jump scare สุดหลอนว่ะ อุ้ยน้อง Shrek เหมือนตรงนี้มันจะมีลูกศรพาเราไปทุกคนแต่มันจะมีตัวนี้มันมาดักกูไงเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยยิกยักยิกยัก อุ้ยนี่ไงแล้วเจอกูจุกไปไงเรียบร้อยเลยทุกคนเชคงงอ่ะเจอผมจุกเข้าไปหลอนเลยผมว่าเดี๋ยวเราตามลูกศรไปดีกว่านะอุ้ยอันนี้มีให้ search ของจ๊ะเอ๋พิซซ่าเอามาทำไมวะเนี่ยกูกินได้ไหมเนี่ยอุ้ย Cookie Run Cookie Run Kingdom มายังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุกกี้ไล่กูเฉย คนชิบหายละ อุ้ยโอ้โหมึงพากูไล่กูจะไปเจ้โอ้ my god ทุกคนตามลูกศรไปดีกว่าทุกคนตามลูกศรไปเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าบอกด้วยว่าโอ้โห Cookie Run Cookie Run ไงตอนเนี้ยตอนนี้กูก็ run คุกกี้ก็ run นะทุกคนโอ้โห Cookie Run ทุกคนช่วยกูด้วยตอนนี้เราก็พยายามตามลูกศรไปโอเคทุกคนใจเย็นใจเย็นลูกศรโอ้โหมันตามติดจริงๆอะมันตามไม่เลิก โอ้โหนี่แสบไปจระเข้ทุกคนชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ ตัวนี้ one shot หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยทุกคน ตรงนี้มีกุญแจบางใหญ่ด้วยทุกคนโอ้โหตามลูกศรมาโคตรสุดทุกคนตรงนี้เหมือนมีอะไรอ่ะเป็นกองไฟปะหรือเปล่า ได้ไม้มาอันนึงโอเคเอามันเป็นแค่ให้เรา loot ของนะทุกคน อันนี้ try to unlock door with key โอเค ปั๊บอ้าว เอ้าโอเคน่าจะน่าจะต้องเป็นหลังอื่นเพราะว่ามันมีบ้านหลายหลังอยู่ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันจะให้เราไขไปเรื่อยๆเพราะว่ามันบอกว่า try ใช่ไหม try แปลว่าพยายามผมก็นึกว่าจะให้เราไขไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออก กูมั่วเองเดี๋ยวเราลองไปตะเวนไขทุกหลังเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าหลังไหนถูกเลยทุกคนมา ลองดูหลังนี้ปึ๊บอือหือไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนเหมือนตรงไกลสุดนู่นมันจะมีอะไรเหลืองๆหรือเปล่าตอนนี้เราสำเร็จ quest มาแล้วอันหนึ่งสี่สิบบาทอะไรเนี่ย no outlet เราสามารถหยิบไปได้ด้วยทุกคน เอ้าไหนอะไม่เห็นหยิบได้เลยทุกคนโอเคเรามาแวะ loot ของเฮ้ยได้เข็มทิศเฉยเฮ้ยทุกคนของดีด้วยว่ะเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ผมนึกว่ามอน ไม่ใช่นี่หว่าเหมือนเป็นพุ่มหญ้าทุกคนเอ้า อะไรวะเก็บก็ไม่มีอะไรขึ้นสักอย่างอันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนอันนี้หลังสุดท้ายแล้วทุกคนคือผมไขมาทุกหลังอะหลังสุดท้ายถ้าไม่ได้กูแปลกๆแล้ว โอเค โอ้สว่างจ้าซะเหลือเกินทุกคนตอนนี้เราอัพเลเวลเราแบบเป็นเลเวลสาม อุ้ย โอ้ my god ทุกคนเหมือนเป็นสระน้ำและตรงนี้ก็มีลูกศรชี้ให้เราโอเคตามลูกศรย่อมดีไว้ทุกคนเฮ้ยมีปลาด้วยว่ะ เอ้าเดี๋ยวทำไมเก็บไม่ได้อะ เก็บแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยทุกคนกูงงเด้ออุ้ย อันนี้อะไรเอ่ย เอ้า เก็บไม่ได้อีกละ อหย่างวะลูกศรมันให้เราเข้ามาต้องมามาตรงอะไรมาตรงห้องนี้ทุกคนมีมอนไหมเนี่ยเฮ้ยเหมือนมันจะเป็นแค่แอ่งน้ำเฉยทุกคนไม่น่ามีอะไรหรือเปล่ามีมอนหรือเปล่าครับใครก็ได้ช่วยกูทีนี่คือผมตามลูกศรมาแล้วตอนนี้ลูกศรมันหายไปไหนก็ไม่รู้กูมาถูกทางทุกคนอันนี้คือผมโดนมามั่วจัดอะตอนนี้มันจะมีตัวอะไรตามหลังกูเนี่ยมึงอย่านะเว้ย <laughs> กูหันหลังตลอดเวลาตอนเนี้ย มึงอย่านะอุ้ย เฮ้ย ถูกเฉย อุ้ย อะไรเนี่ยท่ออะไรเนี่ยมันมีท่อสี่ทางเหรอทุกคนผมต้องไปทางไหนวะเนี่ยอุ้ยอันนี้มีโน้ตด้วยทุกคน โอ้โหแปลไม่ออกเดี๋ยวผมจะเขียนคำแปลไว้ตรงข้างๆนี้กันทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราเดินมามั่วๆก่อนนะไม่รู้ว่ามันต้องมาทางไหนมันไม่มีลูกศรบอกผมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยทางเดิมนี่หว่า เดี๋ยว มุมมองนี้มันยากทุกคนผมขอเล่นมุมมองนี้นะแล้วท่อแบบนี้ ถ้ามันมีตัวอะไรคลานตามกูมานะกูกรี๊ดแตกอะเกลูกศรมาให้เรามาทางนี้แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยทุกคน คือมันมีทางแยกเยอะโคตรๆอะทุกคน โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายละไปทางไหนวะ อ๋อไม่ใช่อันนี้มันทางเดิมนี่หว่าทุกคนคือเมื่อกี้ผมก้มหน้าแป๊บเดียวนะแม่งหลอนแม่งหลอนเลยเมื่อกี้ โอเคโอเคลูกศรลูกศรลูกศรตามลูกศรไป เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วทุกคนแล้วแล้วตอนนี้ลูกศรมันหายไปไหนไม่รู้ ลูกศรหายไปไหนอะเอ้าชิบหายอุ้ย
สวัสดีครับ
ตัวเหี้ยเลยนะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนไม่ตลกโหทุกคนขนลุกขนลุกจริงไม่ตลกไม่ตลกอุ้ยอือหืออือหือน้ำลายเต็มจออือหือ โอ้โหมาอย่างนี้โอ้โหทุกคนเหมือนจะมีตัวตลกอะไรไม่รู้ตามเรามาด้วยทุกคนโอ้โหเสียง เสียง เสียงมันมาทุกคน อันนี้พูดจริง ผมว่ามันวิ่งมาเว้ย อืมเดี๋ยวก่อน ลูกศรอันนี้ไงลูกศรโอเคโอเคโอเคโอ้โหกว่ากูจะเจอลูกศร อือหืออือหือทุกคน เสียงอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนเอ้ยอยู่ไหนวะฮึกูไปเอาเอาเข็มทิศปลูกหน้าแม่งเฮ้ยมีกระเป๋าด้วยว่ะ เอาทุกคน หยิบก็ไม่มีอะไรนะ คืออะไรวะเนี่ยทำไมมันเก็บของไม่ได้วะ อุ้ย อะไรวะโทรโข่งเหรอ Speak อะไรให้กู speak ทำไม เอาได้แบชมาเฉย อะไรวะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เสียงมันมา อันนี้พูดจริง โอ้โห โอ้โห อื้อหือดักกูอย่างงี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปไหนพี่ โอ้โห โอ้โห ดูหน้าเขาดิ เฮ้ย มันจะวิ่งมาโอ้ย มึงอย่านะ มึงอย่าโอ้ย โอ้โห มันมาทุกคน มันมาจริง มันมาจริง วิ่ง กูไม่สน กูไม่สน กูไม่สนโลก กูวิ่งหมด ทุกคน เสียงมันดังแบบ อื้อหือ โคตรจะหลอน ตัวอะไรวิ่งตามหลังกูปะเนี่ย โอ้โห ทางตันทุกคน ทางตัน โอ้โห มันดักแน่ มันดักแน่อย่างงี้ มาดิ มาดิ ในจริงมันก็มา ในจริงมันก็มา อยากเจอเหมือนกันไหวน้อง เฮ้ย เดี๋ยวลูกศรมาให้เราทางนี้ทุกคน อันนี้มันทางที่กูวิ่งมานี่หว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ my god ทุกคน เสียง มันมีเสียงไงทุกคน ทุกคนเข้าใจ feel ว่ามันมีเสียงอะ โห ทุกคนตอนนี้ผมวิ่งมั่ว กูขอ กูขอเอาตัวรอดให้ได้ก่อนตอนนี้ โอเค ทุกคนตอนนี้เหมือนเสียงมันจะหายไปละ แล้วก็ต้องตามลูกศร ทำไมเหมือนลูกศรมันมันวน loop วะ เหมือนแบบ มันมันให้เราวนกลับมาทางเดิมอะ โอ้ my god กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอเค ลูกศรตรงนี้ เฮ้ย มีเสียงทุกคน มีเสียงว่ะ มีเฮ้ย อะไรวะ มีเสียง มีเสียงจริงทุกคน โอ้โห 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 มึงมายังไงครับ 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 เอาลูกศรให้ไปทางนู้น กูวิ่งสวนลูกศร โอ้โห วิ่งตามติด มันตามติดจะจ่าทุกคน ตอนนี้ขนลุกไม่ไหว ผมปวดขี้หมดแล้วตอนนี้ใครก็ได้ช่วยกูด้วยเพื่อน โอ้โห ท่อแม่งอย่างเล็ก และทางแม่งโคตรเยอะ มันอยู่ไหนทุกคน ทุกคน โอเค ตรงนี้ทางเดิม ตรงนี้ทางเดิม เฮ้ย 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 เหมือนมันจะหายไปแล้วทุกคน โอ้โห คนเอ้ย คนมาทุกคน ช็อตเมื่อกี้ หัวใจแทบวายทุกคน ตามลูกศรไปเราจะเจอทางออกใช่ไหมทุกคน บอกผมที เฮ้ย อะไรวะ อยู่ดีก็ได้แบตมาเฉย The whole ลูกศรให้เรามาทางนี้ ก็น่าจะต้องตรงไปใช่ไหม โอเค เลี้ยว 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 เฮ้ย เลี้ยวยับเลย โอเค ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เจอทางออก ทางออกปะเนี่ย อุ้ย บ้านบอล บ้านบอล เฮ้ย ทุกคนเจอทางออกแล้ว โอ้ my god โอ้โห ด่านนี้แม่งโคตรหลอนทุกคน ยอมรับเลย ไปทุกคน เราไปด่านต่อไปกัน โอ้โห ด่านเมื่อกี้แม่งหลอนสัส อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย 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 อะไรอะครับ คนไออันนี้คืออะไรศพเหรอ ใช่ไหม อุ้ย มีให้หยิบหมวกมาด้วยวะทุกคน เอ้า หยิบไม่ได้ ไง ในกระเป๋าก็ไม่มีทุกคน แต่มันให้เราหยิบนะ แต่หยิบมาไม่ได้ อันนี้คืออะไร เศษผ้าเหรอ Blue Moss อ๋อ เป็นมอสสีฟ้าแล้วก็หยิบไม่ได้เหมือนเดิม มึงให้กูเก็บทำไมเนี่ยเพื่อน ในด่านนี้มันให้เราทำอะไรทุกคน เหมือนมันจะเป็นป่าแบบกว้างๆเลย และทางไปต่ออยู่ไหนอะกูต้องไปตรงไหนวะเนี่ยทุกคน หรือไง กูต้องปีนต้นไม้ไปเหรอ คือยังไงวะทุกคนงง งงจัด ปีนต้นไม้ดูดู อ่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีบันไดใช่ไหม มันไม่ใช่บันไดนี่หว่า เฮ้ย ทุกคนผมเข้ามาในต้นไม้ ทุกคนออกไม่ได้ ชิบหายเลยทุกคนติดในต้นไม้ โอ้ my god บั๊กปะเนี่ย กูผ่านมาตั้งหลายด่านแล้วกูจะมาตายตรงต้นไม้นะ โอ้โห ออกมาได้พอดี โอ้โห ใจเกือบวายติดในต้นไม้เหลือจะเชื่อไหมล่ะ โอ้ กูต้องไปทางไหนวะทุกคน กูเริ่มท้อเลย <laughs> ทุกคน มันหาทางไปต่อไม่เจอจริงๆเว้ย ผมเดินทั่ว map ละ เดินแบบรอบ map เลยอะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องมาปิดคลิปกับน้องโครงกระดูก เพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนต่อทุกคนแม่งงงชิบหายด่านนี้ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็คงไว้ดูแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไป ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่บอกเลยแม่งหลอนจริงนะ โดยเฉพาะไอ้ด่านท่อเมื่อกี้แม่งคือตกใจไปหลายรอบอยู่อะแม่งโคตรหลอนไป เจอกันครับคลิปต่อไปกันทุกคน let's go.